ล่าสุดสปอร์ตเนเวอร์และสื่อญี่ปุ่นหลายสำนักรายงานถึงบทบาทใหม่ของนุศราต้อมคำตำนานเซตเตอร์ทีมชาติไทยที่กำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ใน SV League 2025-26 ในฐานะผู้เล่นและโค้ชในฤดูกาลเดียวกัน ฤดูกาลนี้นุศราเซ็นสัญญากับควินซี่คาริยะทำหน้าที่ทั้งผู้เล่นและโค้ชแบบไฮบริดโดยเธอไม่เพียงลงสนามแต่ยังเป็นหนึ่งในผู้นำการพัฒนาเซตเตอร์รุ่นเยาว์ของทีมอีกด้วย KE Sport ชื่นชมนุศราต้อมคำที่ยังคงฝึกหนักเหมือนเดิมแม้จะขึ้นเลข 4 แล้วก็ตาม สื่อญี่ปุ่นรายงานว่านุศรายังคงร่วมซ้อมเต็มรูปแบบทุกวัน แถมยังเข้าร่วมประชุมตัวเซตในฐานะโค้ชเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ระดับโลกตั้งแต่เทคนิคการโยนบอลไปจนถึงแผนการเล่นในสถานการณ์สำคัญช่วงแต้มเกิน 20 คะแนน โดยนุศรากล่าวว่าการเป็นทั้งผู้เล่นและโค้ชไม่ง่าย แต่ฉันนำประสบการณ์ทั้งหมดมาใช้เพื่อพัฒนาทีมและจะท้าทายตัวเองต่อไป ซึ่งทั้งนี้นุศราตอบชัดในการให้สัมภาษณ์นิตยสารวอลเลย์บอลญี่ปุ่นว่าเหตุผลหลักคืออยากท้าทายตัวเองอยากเรียนรู้ระบบโค้ชแบบญี่ปุ่น วางเป้าหมายพัฒนาทักษะเพื่อนำกลับไปใช้ในสถาบันสอนวอลเลย์บอลในไทยสำหรับเด็ก 8-18 ปี สนใจงานโค้ชในอนาคตโดยเฉพาะบทบาทผู้ช่วยโค้ชทีมชาติ